ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาฝากถึงการวางสายน้ำหยดนะครับ ว่าเป็นหยังค่อยต้องวางหงายขึ้นนะครับ นี่ ของผมวางหงายขึ้น นี่นะครับ ของผม ผมสิวางหงายขึ้น นะครับ วางหงายขึ้นจังซี่ สาเหตุก็คือบ่ให้มันตันครับ เดี๋ยวผมเอาออกให้เบิ่งครับ ผมสิเอาสายน้ำหยดแกะสายน้ำหยดออกให้เบิ่งเป็นหยังค่อยต้องวางหงายขึ้น นี่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นขี้ดินข้างในบ่ครับ ที่เป็นคราบน้อยๆแน่ๆอยู่นี่ครับ ขาวๆนี่ครับ มันที่อยู่ทางล่างเด้เวลาน้ำแห้งลงนี่ ขาวๆนี่มันที่อยู่ทางล่างเด้ครับ มันสิบ่ไปอยู่ทางเทิง คันเฮาวางสายน้ำหยดงวมลงแม่นบ่ครับ มันก็สิมาอยู่ทางล่างกวางอยู่ทางล่าง สายเฮาก็สิตัน แม่นบ่ครับ มันก็สิมาตันหูน้ำหยดเฮาออกนี้ บ่ได้คันหงายขึ้น มันอยู่ทางล่างเลยครับ มันบ่ได้อยู่ทางเทิงมันสิบ่ตันทางเทิงทางเทิงยังขาวอยู่เด้ครับ เดี๋ยวผม ให้เบิ่งเห็นบ่นะครับ ทางเทิงยังบ่มีหยังเลยบ่มีคราบ ทางล่างนี่ นี่ อยู่ดินนี่แหละครับสาเหตุที่วางสายน้ำหยด วางหงายขึ้นนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของสายน้ำหยดนะครับ บัดที่นี่ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ผมบ่ใส่กรอง กรองผมแกะออกแล้วนะ กรองผมแกะออกแล้ว ถ้าใส่กรองมันลดระดับแรงดันน้ำแต่ว่ามันก็อีป้องกันพวกเศษฝุ่นเศษดินออกอยู่ครับ นี่กรองผมถอดออกไปแล้ว นี่ ไปเลยครับ กรอง เบิ่งไอ้ขี้ตมติดกรองแล้วครับนี่ นี่ สายน้ำหยดผมอีตันเร็วปานใดแต่ก็บ่ตันเด้ นี่ แต่ก็บ่ตัน เพราะว่าผมวางหงายขึ้นขี้ดินขี้ตมหยังก็อยู่ทางล่าง เบิ่งน้ำผมบ่เนี่ยครับ นี่ ผมสูบไปเมื่อวานนี่ มีแต่ขี้ตมครับ ยังขอบคอเบิดแล้วนี่ นี่แหละครับ สาเหตุที่ต้องวางสายน้ำหยดขึ้น หงายขึ้นนะครับ